1 action
ค่ะวันนี้พี่สาวก็ชกมวยนะคะ มาดูกันว่าการเตรียมตัวเขาเป็นยังไง อันนี้คือทำอะไร
อันนี้อ๋อทานอะไรกันเลย
รักแร้เหม็นค่ะนี่หน่อยดิ
สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะไอด้ารู้จักปะ
บางดำจำไม่ลืม
ก็คือโชว์ฟันค่ะ
ผมมึงทิ่มตากู
สวัสดีครับผม Bang Joo ดูแป๊บเดียวครับผมคลิปนี้ก็เพิ่งตื่นนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูพี่สาวผมคนที่ 11 เงาพระจันทร์ลูกทองดินชกมวยรอบ RWS ครับผมก็จะไปดูกันครับผมแต่ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงผมขอตัวไปวิ่งก่อนนะมีรายการเสร็จแล้วเรามาเจอกัน เอาละตอนนี้ผมก็วิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็เล่น cardio อะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวพักผ่อนเตรียมที่จะซ้อมตอนบ่ายนะเพราะว่าซ้อมตอนบ่ายเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการออกเดินทางไปที่เวทีมวยราชดำเนินครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่นครชัยศรีครับผมก็เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาครับผมเอาละตอนนี้ก็แต่งตัวที่เรียบร้อยครับผมกำลังเตรียมตัวไปทานข้าวกันครับผมไปเลยหิวแล้วเกาเหลาซิ่ง เกาเหลาซิ่งนครชัยศรีครับ ลงไปซะเหนื่อยเลยเอ้ยลืมกุญแจ เฮ้ยตายแล้วไปลุยใส่รองเท้าเรียบร้อย นี่ครับบังขาว <laughs> ไปไหนครับ
ไปกินเกาเหลาครับ
เกาเหลาครับเกาเหลาซิ่งครับนครชัยศรีครับผมนี่ครับมาถึงตลาดไปที่เรียบร้อยแล้วนะตลาดวัดไซเหรอเขาเรียกครับมาถึงร้านแล้วครับร้านส้มตำข้างๆชื่อว่าแซ่บลืมผัว
ร้านนี่อ่ะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลืมสูตร
ก็นี่ก็ลืมเมีย
อ๋อก๋วยเตี๋ยวลืมเมียก๋วยเตี๋ยวลืมเมียผมของผมเอาเกาเหลาเอาข้อไม่เอาเลือดเอาทุกอย่างไม่เอาเลือด
ครับ คนนู้นไม่เอาข้อ
คนนู้นไม่เอาข้อแถมลูกสาวป่ะ
ครับลูกสาวคนไหนอะครับ คนไหนครับ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
คนไหนคนไหนบอกแถม
หยอกเล่นผมหยอกเล่น
คนไหน คนไหนแถมจริง
มีแถมด้วยมีแถมด้วยเขาว่า ไม่ได้ผมต้องถามแม่ผมก่อนว่าแม่ผมอนุญาตเปล่า
ๆอย่างนั้นก็ไปคุยกันก่อน
<laughs> นี่ครับ
ไอ้นี่มันเป็นน้ำอะไรนะผมจะได้บอกเขาถูก
น้ำตุ๋น
น้ำตุ๋น
นี่ไงน้ำตุ๋นในหม้อนี่ไงดูเดี๋ยว
น้ำตุ๋นไม่มีเลือดนะ
เลือดอะ
น้ำตุ๋นแม่ค้าตุ๋นไหม
ตุ๋นไหมคะต้มตุ๋นด้วยไหมคะ
แม่ค้าต้มตุ๋นด้วย โมไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวเดินไปซื้อข้าวก่อนครับ ไกลครับไกล
ทัวร์ เกาเหลาเกาเหลาเด็ด ร้านน้ำก็โอเคนะ
<laughs>
แม่ค้าไม่ได้เรื่อง
แต่แม่ค้านี่ไปหน่อยแม่ค้าออกลูกแข็งแรงไปหน่อย
ไม่ ใช่ดูดันไปหน่อยนึง
ดุดันครับอย่างว่าครับลูกค้าเป็นนักมวยเขาต้องโหดหน่อย <laughs> สวัสดีครับข้าวหมดยังครับ หมดเกลี้ยงเลย อ๋อโอเคครับผมครับ พี่ขาวข้าวหมดเกลี้ยงเลย ขอบคุณครับ
โอ้โหหายร้อนเลยว่ะ
นี่ร้อนๆ โอ้โห
สุดยอด
ฮัลโหลกินข้าวกินข้าวกินข้าว
Hello <laughs> ผมตอนนี้ก็ซัดก๋วยเตี๋ยวไปที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยวาเลนอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับค่ายนะเดี๋ยวไปเจอกันเย็นนี้ครับยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผมตอนนี้ <coughs> เราก็เดินทางถึงค่ายเรียบร้อยครับก็เตรียมตัวพักผ่อนเพื่อที่จะซ้อมในตอนกลางวันครับผมครับตอนนี้ก็ขึ้นมาบนห้องแล้วเดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวตื่นมาซ้อมสักบ่าย 3 โมงครับผมตื่นมาก็เดี๋ยวซ้อมเสร็จอะไรเสร็จก็เตรียมตัวออกครับผมแล้วเจอกันครับราชดำเนินครับ ทุกคนขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2:45ผมเตรียมตัวซ้อมมวยก่อนนะตอนนี้ผมตื่นนะเตรียมตัวซ้อมมวยก่อน เดี๋ยวอาบน้ำก่อนบ๊ายบายครับตอนนี้ผมก็ซ้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่ามีหอบ <laughs> เหนื่อยจัดเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะก็ตอนนี้ฝนตกด้วยที่อำเภอนครชัยศรีครับเดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแล้วก็รีบเดินทางไปที่เวทีมวยราชดำเนินครับผมก็จะรถติดด้วยอะไรด้วยครับผม มวยเริ่มประมาณ 2 ทุ่มมั้งครับผมก็เดี๋ยวเจอกันเอาละตอนนี้ผมออกมานะเราแวะเซเว่นแป๊บนึงเดี๋ยวซื้อของโปรตีนก่อน ได้โปรตีนเรียบร้อยครับลุยต่อครับ ลุยต่อ เอาละตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาเจอคนนี้ครับชนที่ดีมครับผมก็กำลัง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชกเป็นคู่ที่เท่าไหร่นะ
คู่ที่สี่ค่ะ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันครับ
ไปดูกัน
ไปดูกัน ครับ ถึงหน้าเวทีเอ้ยอะไรเนี่ยคนนี้คืออะไรเนี่ย เดินมาเจอ
ตรงนี้ให้หน่อยดิ
สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ ไอด้ารู้จักปะ
นี่นะเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> บางดำจำไม่ลืม <laughs> บางดำจำไม่ลืมครับนี่ครับอยู่กับดวงน้อยด้วยอะไรด้วยหลายคนครับผมก็ เดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวผมเป็นวันนี้ก็ไปเข้าไปเดี๋ยวผมเป็นวันนี้ก็ไปเข้าไปช่วยในห้องแต่งตัวนะครับผมวินเนอร์ว่าไง ครับวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ฝนตกครับ
หมายถึงนักมวย
อ๋อ นักมวยก็ร่างกายดีครับ เดี๋ยวรอติดตามเชียร์
ร่างกายดีคือแบบช่วยซ้อมทุกวันเลยใช่ไหม
ไม่นอน
กลับบ้านก่อน <laughs> นะตอนนี้อยู่ในห้องแต่งตัวครับบรรยากาศในห้องแต่งตัวก็จะประมาณนี้นะ เอาจะเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะเงาจันทร์ค่ะกิ้ว
เป็นไงบ้างครับ
วันนี้โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นรอบที่ต้องชนะอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าไฟต์นี้เนี่ยเป็นไฟต์ที่เรา ต้องชนะเพื่อที่ว่าจะได้เข้ารอบไปค่ะ เพราะว่าเราแพ้มาแล้วรอบนึงค่ะซึ่งแต้มเรามีแค่3แต้ม
ครับ แล้วพูดถึงนี่กดดันไหม
ถามว่าไฟต์นี้กดดันไหมไม่นะคะ หนูมองว่าต่อยสบายๆเหนือจากการคาดหวังในไฟต์ที่แล้วค่ะว่าไฟต์ที่แล้วเราค่อนข้างที่จะกดดันต่อยไม่ค่อยออกแต่ไฟต์นี้ชิวๆค่ะทำให้ดีค่ะ
อ๋อ ทำให้เต็มที่นะวันแล้วนี้ลูกสาวมาเชียร์ไหม
มาค่ะน้องไม่ได้มาจาก
อ๋อครับผมครับแล้วนี้เสื้อสวยทำเสื้อทีมมาด้วยนะ
ทำเสื้อจ้าทำเสื้อ ใช่ค่ะของเงาพระจันทร์นะคะมีขาย
อ๋อ ครับก็
FC ด้วยมีแจก FC ด้วย
ครับก็ฝากช่องทางติดต่อการซื้อได้
ติดต่อกันซื้อนะคะก็เป็น Facebook หลักนะคะเงาพระจันทร์ลูกทรายกองดินได้เลยนะคะหรือว่าทางช่อง
ครับผม
TikTok เงาพระจันทร์ลูกทรายกองดินได้เลยจ้ะ
ครับผม ครับก็ฝากติดตามให้กับเงาพระจันทร์ด้วยครับผมวันนี้เต็มที่นะครับเดี๋ยวรอเต็มตัวด้วยครับผม
เต็มที่ค่ะ จัดไปค่ะ
ครับสู้ๆครับครับตอนนี้ก็ออกมาหาชนที่ดีมครับผมหิวให้เขาพาไปกินข้าวก่อน
ค่ะ ใช่ยังไม่ได้กินข้าว
ซ้อมเสร็จยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ
ของที่ท้องร้อง
คนนี้นี่ต้องท้องร้องซ้อมตั้งนานแล้ว
เขานี่ต้องร้องเดินมาทั้งวันแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนกล้องมันสั่นเพราะว่าเขาหวั่นที่อยู่กับเธอเพราะว่า
ทำไมกล้องสั่น เพราะว่าไฟแน่เลย เพราะว่าไฟ
เขาหวั่นที่อยู่กับเธอเพราะว่า
เพราะว่าไฟ
เขาหวั่นที่อยู่กับเธอนี่หวานเจี๊ยบโอเคฝนตกด้วยนะต้องใส่หมวกใส่หมวกกันอะไรเธอ
ใส่หมวกกันหนาว
ใส่หมวกกันโจร
แม่ง
วันนี้มึงออกตี 10เหรอ
ตีสิเดกูไม่ดูเว้ยกูเลยตัดขาดเป็นพี่เป็นน้อง
แต่ มันออกตี 10กูอยู่ตี 2จะไปเจอได้ไง
เออว่ะเออนี่น่าคิด
คนละเวลากัน
เออขอโทษแล้วกัน
เขาหลังไปออกตี 2ตี 1นู่น
ได้
กูยังไม่นอนตอนนั้นน่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเซเว่นกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะว่าเราจะซื้ออะไรกินมั่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่ม 38 นาทีนะคะยังไม่ได้เข้าเวทีเนาะเพราะว่ามวยเริ่มแล้วแต่ว่าพี่เงาพระจันทร์ยังไม่ได้ต่อยนี่ก็เป็นสามพี่น้องยืนคุยกันอยู่
ซื้อกินเหรอซื้อกิน 1,500 หากินหาอะไรเอง 1,500
นี่นะคะพี่สาวชก
อ่ะยังไง record 5 4 3 2 1 action
ค่ะวันนี้พี่สาวก็ชกมวยนะคะมาดูกันว่าการเตรียมตัวเขาเป็นยังไง อันนี้คือทำอะไร
อันนี้อ๋อทานอะไรกันเลย
จักแร้เหม็นค่ะ
เฮ้ยน้ำมูจักแร้เหม็นเข้าข้างในเยอะๆแต่ว่าเขาก็เป็นนักชกที่สปิริต
เฮ้ย
ที่ดีนะ
ดี
พูดถึงว่ามีสปิริตนะรู้ว่าตัวเองเหม็นก็ยังเข็นให้หอม
ก็ทาให้ คู่ต่อสู้
คู่ต่อสู้ถึงขั้น
กั้นหายใจเลยเมื่อกี้กั้นหายใจ
เสียสติเลยครับทุกคน กลิ่นมันทำให้เสียสติ
ไม่ ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีความแบบดีใจเพราะว่าตัวเองทาจักแร้ก่อนขึ้นชก
จะได้แบบไม่ใช่ผลต่อการชกมวยไงก็คือแบบว่าต่อย
เป็นนักชกที่ดี
อ๋อ
ถือว่าดีก็อย่าลืมติดตามวันนี้คู่5ค่ะช่อง
ไปเรื่อยๆ
Workpoint 23
ครับ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจ เฮียกูว่าทำไม่มีผลว่ะกูว่า
โอ้ยแต่ตอนนี้ไปดีกว่า กูไม่รู้จะฉี่ไง เริ่ม เข้าสู่พิธีการนวดแล้วครับ นวดเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อให้แข็งขันครับ
นี่คือลูกสาว เธอมานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะลูก
นวดไปที่เรียบร้อยครับตัวน้อย
ครับผม
ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ขั้นตอนต่อไปก็คือการไปอาบน้ำ
นวดเสร็จแล้ว
นวด ก็ต้องเตรียมตัวใส่อุปกรณ์มวยเพื่อที่จะขึ้นชก
ขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านไปนอน
นอนถูกต้องเวลานี้ใครจะต่อยอ่ะ
นะ ก็ว่ากันอะไรเป็นกูหลับแล้ว
หลับแล้วหมายถึงหลับไหน
ไม่รู้ไม่ตอบ
บันนี่ครับวันนี้มาเชียร์ใครครับ เชียร์ใคร เชียร์มะไหนมะอยู่ไหน มะอยู่ไหน ไหนมะต่อยไงทำให้ดูหน่อยมะชกไง มะชกแบบไหน ไหนเตะดูหน่อยเตะดู เตะ เล่นแล้ว ชกเสร็จไปที่เรียบร้อยครับก็ชนะคะแนนครับผมตอนนี้กำลังสัมภาษณ์อยู่ มวยชกไปนานแล้วนะเยโดเดี๋ยวอันนี้เอาไปทำอะไรครับ
เนี่ยฮะ ขอกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
อันนี้คืออะไรครับ
เอามาอัดฉีดเงาพระจันทร์ค่ะ
โอ้โหอาชีพเอาพระจันทร์โดยเฉพาะครับโอ้โหไม่ธรรมดา
ค่ะเป็นบรรยากาศหลังการชกเสร็จ ก็คือเด็กคนนี้ก็คือดื้อมากค่ะ
เอาเงี้ย
ดื้อมากลูกใครคะ
มันลูกใครล่ะ
ลูกใครล่ะ
ถามมึงอะมันลูกใคร
ลูกใครล่ะ
ว่ามันน่าจะลูกกูแหละเนาะ
ลำไยสองคนนี้มากค่ะ
เงยยืนหลับอากาศ
ไม่เคย
เนาะ ก็คือโชว์ฟันค่ะ
ผมมึงทิ่มตากู
ครับหลังจากชกเสร็จก็นักมวยก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรนะก็ถ่ายรูปไปข้างหน้าเรียบร้อยครับผมก็วันนี้เดินทางกลับบ้านครับพร้อมกับความสุขอิ่มอกอิ่มใจครับผมอิ่มเอมเลยนะ ก็รู้สึกดีมากเลยครับเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะก็ดีค่ะชนะแล้วค่ะ
ครับผมยินดีด้วยนะไฟหน้าวันที่
26 สิงหา
ครับวันเดียวกันชกวันเดียวกันแต่ว่าผมอยู่คนละมุมโลกครับผมเดี๋ยวเจอกันโอเค
ครับเจอกันครับผม
ครับผมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนฉะนั้นเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง อาจจะมีกระดิ่งกิ้ง
ไปงูเขียวกระดิ่งด้วยกระดิ่ง
งูเขียวหางกระดิ่งกิ้งครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันฝากติดตาม Bang Joo ดูแป๊บเดียวทุกแพลตฟอร์มครับผม Facebook IG นู่นนี่นั่นโอเคบ๊ายบายเจอกัน